ไปพี่น้องไปเก็บเห็ดปวกตาบกันครับกับบ่าวมี่แล้วก็เลี้ยวของเฮา ซึ่งจักสิได้บ่ได้แต่ว่าบ่าวมี่สิลองนับดอกให้เบิ่ง หลายบ่หน่อยเห็ดปวกตาบล้วนๆเด้อครับเด้อ เอา หนึ่ง ผู้ลงคนก็ว่าเก็บไว้ถ้าตอนให้มันแย่มันซ้ำนี่พี่น้องนี่มันซ้ำนี่ หมู่นี่เดี๋ยวบ่าวมี่สิทยอยเก็บให้เบิดเด้อครับเด้อหมู่นี่ อืม บ้านนี่มาตู้ปุตีปียังเสียมันบ่ใหญ่ครับผู้ลงคนก็ว่าให้มันใหญ่เนี่ยมันบ่ใหญ่ครับนี่เห็ดปวกตาบเบิดเลย นี่ครับ แต่ว่าเขามีที่เด็ดอยู่พี่น้อง พ่นก็ดีดีนี่ เกิดขึ้นมาจังสีนี่นี่นี่ เดี๋ยวมันก็ตายมันบ่แม่น บ่อยากได้ดอกใหญ่ดีเดี๋ยวนี้มันบ่มี เอาดอกนี้มาหลีอยู่พี่ขาใหญ่ๆเออเขามาได้ซ้ำนี่มันก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อืม ไป ไปเบิ่งฟังผุ่นก่อนเกิดทางออกมาเต็มอยู่พี่น้องหมู่นี่ นี่สิผ้าเก็บเอาอยู่ แต่อ่อนซ่อนใส่มาฟังพี่เบิ่ง อู้ยพี่น้องผม อุ้ย อุ้ยสุดยอดแล้วนี่ นี่จริงๆมันต้องเกิดประมาณนี้ หรือประมาณนี้แม่นบ่ครับนี่เฮ็ดบวกดาบมันจังเป็นตะเกียบเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นมาเกิดจังซี่ เนี่ยคันเกิดทุกผู้ที่ปียงสิ เตี้ยจังไดเอา มันสิเฮ็ดจังไดเอา งงกับเฮ็ดปวกโพดนี่พี่น้องเอ้ย งงกับเฮ็ดปวกโพดนี่ หมู่นี่ แม่นเบิดเด้นี่ ที่ตุปูที่ปีน้อยๆเป็นเข็มนี่ แม่นเบิดเลย ก็งงพี่น้อง ก็งงอุ้ยนี่ดอกหนึงพี่น้องผม นี่ดอกหนึง งามๆเดี๋ยวเก็บเอาน้ำกัน ทางพี่มีบ่ แต่เก่ามันเกิดอ้อมโพดมาอย่างสี่เบิดเลยนี่ ว่ามีโคตรงงเลยว่ามัน ปีนี้มันเป็นอีหยังพี่น้อง เขาป้าเกินแจ้งล่าตะเห็ด เอา โอเคครับเอาเก็บใส่ละบาทก่อน เอา สิเก็บใส่ละก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละครับลักษณะเห็ดปวกตาบเด้อพี่น้องเด้อนี่ลักษณะเห็ดปวกตาบ นี่ งามๆจังสีเลยนี่ ให้เบิ่งกันงามๆจังสีเลย นี่มันขาดปวกมันกินเลยครับเกิดมาซ้ำนี่ก็ขาดแล้ว ก็เหลือเสียอยู่ ส่วนดอกจังสีบ่ต้องไปขาดว่ามันสิใหญ่เฮ้อเฮ้อเอาจังสีบ้ามีสิทดลองให้พี่น้องเบิ่งละกันเอาสิบ่เก็บ มื้ออื่นจังสิมาเบิ่งเด้อครับเด้อนี่จำไว้เด้อพี่น้องนี่หนึ่งสองสาม จำไว้ครับแล้วก็ มาเบิ่งกันว่าเฮาสิ ได้บ่ได้มันสิดอกใหญ่บ่ดอกใหญ่ อ่าหลายคนว่าให้อ่ะล่ากันไปครับกับเก็บเห็ดปวกตาบยุพ่นมวนมวน